ไอ้มิกเลย
น้าต้อยลองดิ
มิกถ่ายไว้สิ
เอาดิขวานคมกริบเลย
โอ้ย
นี่จับคม
พี่ต้อยลูกชายสักมาแล้วนะ
โอ้ ฟันอาจจะไม่เป็นไรแล้วถ้าคล้องใส่ได้แย่
ลอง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 เปล่าๆก่อนดิแบบยังไม่ต้องมีของมาลองลองกัน
จริงหรือเปล่าพ่อตายจริงเลยเหรอ
ตายไปแล้ว แล้วก็ให้ควันนะ ตายก็ตายไม่ได้ตัว
อยากตายให้ฟัน
ต้องให้ควันก็ควัน นะ เออ ลงไป พนมมือไว้ เออ เนี่ยพนมมือไว้
เอามิกบัง
ลงไป
หายมกมิก
นะ ผมเป้าอ่ะ
อย่า
เฉยเลย
โอ้ย เป็นอะไร
อย่าร้อง
เออใช้ได้แกนี่ เก่ง
เขาอยากได้อยู่แล้วอ่ะ
ยืนลูกยืน เมื่อวานนี้ตายไปเงี้ยหายใจไม่ทัน
ต้องเอาเหรอ
เก็บไว้นะ ให้เพื่อนให้ฝูงไม่ได้นะให้